หลังข่าวการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสหรือที่รู้จักกันในนามว่าโป๊ปฟรานซิสนะคะถือเป็นการปิดฉากบทบาทของประมุขแห่งศาสนาจักรโรมันคาทอลิกที่มีคริสตศาสนิกชนกว่า 1,300 ล้านคนทั่วโลกรวมไปถึงยังเป็นการปิดฉากบทบาทสมเด็จพระสันตะปาปาลำดับที่ 266 อีกด้วยนำมาซึ่งความโศกเศร้าอาลัยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำมาตลอดระยะเวลาของการดำรงตำแหน่งก็พาศาสนาจักรไปสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้อพยพสร้างความเท่าเทียมกันการเคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์รวมไปถึงการรับมือกับวิกฤตสิ่งแวดล้อม News Digest วันนี้จะพาคุณย้อนรำลึกถึงชีวิตและผลงานของพระองค์ตั้งแต่เริ่มต้นจากการเป็นลูกหลานผู้อพยพมายังอาร์เจนตินาสู่การเป็นประมุขแห่งศาสนาจักรรวมไปถึงการเจาะลึกถึงเบื้องหลังของการเลือกตั้งประมุขพระองค์ใหม่ที่ทั่วโลกต่างก็จับตามองค่ะ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะคะทรงเป็นพระสันตะปาปาองค์แรกจากทวีปอเมริกาใต้และพระองค์แรกจากคณะนักบวชเยซูอิตมีพื้นเพเป็นลูกหลานผู้อพยพชาวอิตาลีที่หนีความยากจนมายังอาร์เจนตินาพระองค์เกิดที่กรุงบัวโนสไอเรสเมื่อปี 1936 และเติบโตในครอบครัวที่มีลูก 5 คน บิดาเป็นพนักงานบัญชีของการรถไฟส่วนมารดาก็เป็นแม่บ้าน พระองค์มีชื่อเดิมว่าฮอร์เก้ มาริโอ แบโกกลิโอค่ะชีวิตวัยเด็กของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสก็ไม่ได้ต่างจากชาวอาร์เจนตินาทั่วไปมากนักชอบแทงโก้รักฟุตบอลโดยมีทีมในดวงใจก็คือซานโลเรนโซแต่ขณะเดียวกันนะคะก็เคยเจ็บป่วยหนักถึงขั้นต้องผ่าตัดเอาปอดข้างขวาออกไปบางส่วน
Per favore non dimenticatevi di pregare per
หลังเรียนจบด้านเคมีเทคนิคค่ะพระองค์หันเข้าสู่ ชีวิตนักบวช
Un buon pranzo e arrivederci.
เข้าร่วมคณะเยซูอิตและได้รับการบวชเป็นบาทหลวงในปี 1969 จากนั้นก็ใช้เวลาหลายปีสอนหนังสือเป็นอาจารย์ด้านวรรณกรรมจิตวิทยาและเทววิทยา ในปี 1998 นะคะทรงได้รับแต่งตั้งเป็นพระอัครสังฆราชแห่งบัวโนสไอเรสและในปี 2001 ได้เป็นพระคาร์ดินัลโดยการแต่งตั้งของสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่ 2 จนกระทั่งในปี 2013 พระองค์ก็ได้รับเลือกให้เป็นสมเด็จพระสันตะปาปาหลังจากการสละตำแหน่งของสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 กลายเป็นพระสันตะปาปาองค์แรกที่ใช้พระนามว่าฟรานซิสเพื่อแสดงถึงความเรียบง่ายและการอุทิศตนเพื่อคนยากไร้เหมือนนักบุญฟรานซิสแห่งอาสซีซี ตลอด 11 ปีในตำแหน่งหนึ่งในประเด็นที่พระองค์ให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือผู้อพยพค่ะเพราะว่าเพียงไม่กี่เดือนหลังจากขึ้นรับตำแหน่งสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเดินทางไปยังเกาะลัมเปดูซาไปพบปะผู้ลี้ภัยที่เสี่ยงชีวิตข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียน พระองค์เคยกล่าวไว้นะคะว่าเราไม่ควรปล่อยให้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกลายเป็นสุสานกลางทะเลและยังเรียกร้องให้โบสถ์ในยุโรปทุกแห่งค่ะเปิดรับครอบครัวผู้ลี้ภัยคนละหนึ่งครอบครัว ซึ่งแม้แต่วาติกันเองก็รับด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ประกาศ
Sunburned, but
นโยบายขับไล่ผู้อพยพ
looks like it's not going to be raining. It's going to be
ค่ะพระองค์ก็ ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน
really something special. 40,000, 42,000 people
ทั้งส่งจดหมายถึงบิชอปในอเมริกา
are expected all throughout the day, and it's an honor to have you.
เขียนจดหมายตอบโต้รองประธานาธิบดีสหรัฐ ที่อ้างหลักศาสนาสนับสนุนนโยบายแบ่ง
I just signed an executive order
แยก
putting the flags of
โดยพระองค์ ย้ำบอกว่า
our country, all of them, all federal flags and state flags.
ความรักแท้จริงต้องรวมทุกคนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ส่วนด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสก็คือศาสนาจักรคนแรกที่ออกสมณสารว่าด้วยวิกฤตโลกร้อน ภายใต้ชื่อว่าลาราโตซีค่ะ พร้อมกับชี้บอกว่าการบริโภคเกินจำเป็นและการหากำไรสูงสุด โดยไม่สนใจต้นทุนทางสิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งที่ขัดกับศีลธรรมและจิตสำนึกของศาสนาค่ะ นอกจากนี้นะคะ พระองค์ก็ยังร่วมสนับสนุนการก่อตั้ง Economy of Francis Foundation เครือข่ายนักวิชาการและเยาวชนที่เสนอโมเดลเศรษฐกิจใหม่ เพื่อโลกที่เป็นธรรมมากขึ้น ทั้งในแง่สิ่งแวดล้อม ความเหลื่อมล้ำ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ในฐานะผู้นำสูงสุดของศาสนาจักรโรมันคาทอลิกนะคะ พระสันตะปาปาฟรานซิสเนี่ยดูแลทั้งงานศาสนา การออกสมณลิขิต ตลอดจนการบริหารศาสนาจักรร่วมกับหน่วยงานโรมันคูเรีย รวมถึงบทบาทในเวทีโลกในการพบปะกับผู้นำประเทศต่างๆ เพื่อสร้างสันติภาพและส่งเสริมคุณค่าความเป็นมนุษย์ การสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะคะไม่เพียงหมายถึงการสูญเสียผู้นำทางจิตวิญญาณของคริสตชนกว่า 1,300 ล้านคนทั่วโลก แต่ว่ายังเป็นจุดเริ่มต้นของอีกหนึ่งกระบวนการที่ทั้งศักดิ์สิทธิ์และน่าจับตามองที่สุดในโลกศาสนา นั่นก็คือการเลือกตั้งประมุขพระองค์ใหม่นั่นเองค่ะ ทันทีที่ตำแหน่งพระสันตะปาปาว่างลงค่ะ หรือที่เรียกกันในภาษาละตินว่าเซเดวากันเต วาติกันก็จะเข้าสู่กระบวนการเตรียมการสำหรับ Conclave หรือการประชุมลับของคณะพระคาร์ดินัล เพื่อเฟ้นหาผู้นำคนใหม่ของศาสนาจักรโรมันคาทอลิก คำว่า Conclave เนี่ยนะคะมาจากภาษาละติน cum clave ค่ะ แปลว่าปิดล็อกเอาไว้ด้วยกุญแจ เพราะว่าการเลือกตั้งนี้จะเกิดขึ้นในพื้นที่ปิดอย่างเคร่งครัดบรรดาพระคาร์ดินัลที่มีอายุต่ำกว่า 80 ปีจากทั่วโลก ซึ่งปัจจุบันมีจำนวน 138 องค์ค่ะ จะต้องเดินทางมายังกรุงโรมนะคะ แล้วก็เข้าร่วมประชุมลงคะแนนภายในวัดน้อยซิสติน โดยไม่มีการติดต่อสื่อสารใดๆกับโลกภายนอก จนกว่าจะได้รับผลการเลือกตั้ง ไม่มีรายชื่อผู้สมัคร ไม่มีการหาเสียง ไม่มีการดีเบต ทุกอย่างดำเนินไปอย่างสงบค่ะ ภายใต้การภาวนาแล้วก็การไตร่ตรองบนพื้นฐานของศรัทธาไม่ใช่การเมืองแบบโลกภายนอก ผู้ที่ได้รับเลือกจะต้องได้คะแนนเสียงอย่างน้อย 2 ใน 3 และแม้แต่พระคาร์ดินัลเองก็ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะว่าใครโหวตให้ใครค่ะ ในช่วงที่การลงคะแนนยังไม่สิ้นสุดนะคะ ประชาชนทั่วโลกเนี่ยจะเฝ้าดูปล่องควันของวัดน้อยซิสตินอย่างใจจดใจจ่อ คือหมายความว่าถ้าควันสีดำลอยขึ้น แสดงว่ายังไม่ได้พระสันตะปาปาค่ะ แต่ถ้าควันสีขาวพวยพุ่งขึ้นมาเมื่อไหร่เสียงระฆังแห่งวาติกันจะดังก้องเพื่อประกาศว่าโลกมีพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่แล้ว การแต่งตั้งพระคาร์ดินัลในแต่ละยุคจึงส่งผลโดยตรงต่อแนวทางของศาสนจักร ปัจจุบันพระคาร์ดินัลที่มีสิทธิ์โหวตจำนวนมากถึง 110 องค์ ได้รับการแต่งตั้งโดยพระสันตะปาปาฟรานซิสเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่ามีสัดส่วนมากกว่ายุคของสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ถึงเกือบ 5 เท่า บางรายก็มาจากประเทศที่ไม่เคยมีพระคาร์ดินัลมาก่อนนะคะ สะท้อนถึงความตั้งใจของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสในการเปิดพื้นที่ให้ศาสนจักรมีความหลากหลายทางภูมิภาคและวัฒนธรรมมากขึ้น หนึ่งในพระคาร์ดินัลที่มีสิทธิ์โหวตจากฝั่งเอเชียได้แก่พระคาร์ดินัลเกรียงศักดิ์โกวิทวานิชจากประเทศไทยค่ะ แม้เพิ่งเกษียณจากตำแหน่งอาร์คบิชอปแห่งกรุงเทพ แต่ด้วยอายุที่ยังไม่ถึง 80 ปี ก็ยังมีสิทธิ์ร่วมโหวตในการเลือกตั้งครั้งนี้ การเลือกพระสันตะปาปานั้นแม้จะเป็นกระบวนการปิดลับ แต่ก็เต็มไปด้วยความหวัง ความท้าทาย และคำถามสำคัญนะคะว่าผู้นำคนใหม่ของคริสตจักรจะมีจุดยืนอย่างไรต่อประเด็นใหญ่ที่พระศาสนจักรกำลังเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตศรัทธาในหมู่เยาวชน ความไม่ไว้วางใจจากกรณีล่วงละเมิดทางเพศภายในศาสนจักร การมีส่วนร่วมของสตรีในตำแหน่งบริหารระดับสูง ไปจนถึงบทบาทของศาสนาในโลกสมัยใหม่ที่ผู้คนนับถือศาสนาน้อยลง ในยุคของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะคะ เราได้เห็นความพยายามที่จะมีการปฏิรูปโครงสร้างวาติกัน เพิ่มความโปร่งใส ลดความซับซ้อนของระบบราชการ รวมไปถึงการให้ความสำคัญกับคนชายขอบผู้อพยพและสิ่งแวดล้อม การที่พระองค์นะคะอนุญาตให้โบสถ์ทั้งหลายสามารถที่จะอวยพรคู่รักเพศเดียวกันได้ในปี 2023 ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญค่ะแต่ว่าคำถามต่อจากนี้ก็คือพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่จะยังคงยึดแนวทางเดิมหรือว่าจะกลับไปยึดค่านิยมดั้งเดิมอย่างเคร่งครัด รวมไปถึงคำกล่าวที่ว่าพระเจ้าทรงเลือกสมเด็จพระสันตะปาปา แต่จริงๆเบื้องหลังแล้วก็คือการใช้วิจารณญาณของความเป็นมนุษย์ในการเลือกโหวตผู้นำซึ่งต้องไม่ใช่แค่พิจารณาจากคุณสมบัติส่วนตัว หากแต่ต้องเข้าใจโลก เข้าใจศาสนา และที่สำคัญเข้าใจหัวใจของผู้คนด้วยค่ะ